เอาละครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันอีกเช่นเคยนะครับผมคุณBowกันอีกเช่นเคยวันนี้ก็ อยู่ในเกม Prince of Pirate หรือเกม Pop นะครับผมก็วันนี้เราจะมา ทำอะไรกันดีเรามาอยู่กันในตัวใหญ่อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมก็จะมา สอนการหาสัตว์เลี้ยงครับผมว่าสัตว์เลี้ยงมันอยู่ตรงไหนกันบ้างของ dungeon นะครับผมแล้วมันได้มายังไง อ่ะเจ๋งใช่ไหมล่ะอยากดูก็ไปพักชม intro กันสักครู่ครับเดี๋ยวค่อยมาดูครับผม
Is it true what they say? The words are weapons, and if it is, then everybody best stop stepping, 'cause I got 10 in my pocket that'll bend your locket. I'm tired of all of these walkers saying, come with me. Wait, it's just about to break. It's more than I can take. Everything's about to change.
ในระหว่างที่เรารอคอยกันนี้ผมก็ขอ ทำกิจวัตรประจำวัน list หนึ่งได้ละโอเคครับผมแล้วก็จะไปเริ่มกันเลย สัตว์เลี้ยงตัวแรกที่ทุกคนได้ก็คือน่าจะเป็นชูใช่ไหมครับก็คือหมาถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะอยู่ที่ dungeon นี้แหละ เราก็ข้ามไปซึ่งมันไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่บางคนก็อยากได้ dungeon จะได้ตัวโหดกว่านี้ใช่ไหมครับ ส่วน dungeon คุโระ ก็ไม่มีสัตว์เลี้ยงครับมีแต่ด่านลับให้เราครับกดเข้าไปตรงนี้เลยมันจะมีด่านให้สู้ต่อสำหรับคนที่ยังไม่ได้สู้ก็กดเข้าไปสู้ได้เลยครับผมประมาณนี้ เอาละครับเราก็มาถึง dungeon ที่เราจะได้สัตว์เลี้ยงตัวที่2แล้วก็คือวัวทะเลมอมูนั่นเองซึ่งคน บางคนนะครับไม่รู้ว่าจะเอามอมูมาจากไหนครับผมก็อยู่ตรงนี้ครับนี่ ด่านลับครับผมกดเข้าไปครับ ชึบ จากนั้นเราก็สู้ตรงนี้ครับผม มันก็จะได้วัวทะเลมอมูมาครับผม สัตว์เลี้ยง2ดาวตัวแรกของเราเลยโอเคจากนั้นตัวต่อไปจะเป็นไล่ไปดูกันครับ ครับสัตว์เลี้ยงตัวต่อไปที่เราจะได้ก็คือลาบูนครับผมเป็นปลาวาฬ3ดาว ที่3ดาวนี่ครับก็ได้มาจาก dungeon นี่ครับลูสเบลเทนเลย โอเคครับผมสัตว์เลี้ยงตัวต่อไปที่เราจะได้คือ นี่ครับเกาะดรัมครับผมคือร็อบสันนั่นเองแต่อย่าเพิ่งแปลกใจครับผมมันคล้ายๆกับ บัวอันนี้เลยวัวมอมูเลยก็เข้าไปตรงนี้ครับผม นี่ครับแล้วก็สู้กับร็อบสัน ก็จะได้มาร็อบสัน3ดาว โอเคครับประมาณนี้ตัวต่อไปก็ รอดูแล้วกันแล้วครับผมสัตว์เลี้ยงตัวต่อไปก็คือนี่ครับที่ราชวังนี่เลยเราก็จะมาเจอกับคอโคไดก่อนคอโคไดเสร็จจบราชวังครับ ราชวังแล้วก็สู้กับคอโคไดให้ได้ครับมันจะมีนี่ครับแมวทะเล4ดาวครับผม แมวทะเลที่เราสู้มาตอนแรกอะที่เราไม่ได้นั่นแหละครับ โอเคก็ไปดูกันต่อเลย แล้วส่วนอีกตัวนึงก็คือ dungeon บูเกาะจายาครับผมแล้วต้องไปเปิดกล่องตรงนี้ครับก็จะเปิดนกเซาเบิร์ดครับผม ก็ได้มา4ดาวเหมือนกันนะครับผมตัวต่อไปจะคืออะไรไปดูกันเลย สำหรับบางคนก็เคยเข้ามาตรงนี้กันแล้วนะครับผมซึ่งเขารู้กันเยอะเลยตรงนี้ผมก็เลยไม่ต้องเข้าไปดูมันคือตรงไหนครับมันก็คือ ต้นถั่วยักษ์นั่นเองก็คือ dungeon ของโอมแหละครับมันจะมีเทพคาชิอยู่แล้วก็กดเข้ามาก็จะได้เทพคาชิครับผมระดับ5ดาวตัวแรกเลย ต้องเก็บครบได้3อันแล้วครับผมถึงจะหลอมเป็นเทพคาชิได้ก็เหมือนกับ item เลยครับ ส่วนตัวต่อไปก็คือโฮลี่นั่นเอง หรือเปล่า ผมลืมไปครับผมโฮลี่มันอยู่ข้างนอกนะมันอยู่ข้างนอกปราสาทนะอยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงนี้ โฮลี่ผมลืมเห็น แล้วกดเข้าไปตรงนี้ก็จะเป็นเทพคาชิครับผมที่ผมเข้าไปดูเมื่อกี้ โอเคนะครับผมก็ไปดูตัวต่อไปกัน มาถึงตัวต่อไปครับตัวนี้ครับคนค่อนข้างจะรู้น้อยหน่อยเพราะว่าเขาไม่ค่อยจะเล่น Counter Attack กันเลยอะผมเห็นนะ ไม่ค่อยมีคนชอบเล่นนะครับก่อนอื่นแล้วเข้ามาตรงนี้ครับผม แล้วก็กดตรงนี้หัวกะโหลกเนี่ยเขาก็ร่วมกิจกรรมจากนั้นก็ไปดูที่เลเวล นี่ครับ87ถึง88ครับขบวนรถไฟเดินทะเลก็จะได้กระต่ายนี่ครับผมนี่กระต่ายเจ๋งมากครับ คือเทพคาชิมันจะเป็นการบวกการโจมตี P Attack Holy จะบวก M Attack ใช่ไหมล่ะแล้วตัวนี้ก็จะบวกM Attack เฮ้ย Holy C Attack ครับ Holy ไม้ตายเทพคาชิ P Attack คือการโจมตีเบื้องต้น ดาวนี้ก็คือ M Attack ครับผมเวทนั่นเอง เราก็จะได้ตัวนี้เลยปึ๊บผ่าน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 เป็นปะวะไม่ได้ครับเอ้ยได้แล้วครับ ค่อนข้างได้ยากอยู่ครับตัวนี้ ก็น่าจะได้เลยหรือเปล่าไม่ต้องสะสมให้ครบ3อัน ปึ๊บ เอาเฮ้ยเต็มครับอ๋อใช้ได้เลยครับใช้ได้เลย ไม่ต้องสะสมไปครบ3อันแล้วครับดีมากเลยผมโจมตีไป 5-6 ครั้งเองได้แล้วโอเค ตัวต่อไปก็น่าจะเป็นยังไม่สปอยดีกว่า นี่ครับอันนี้ก็น่าจะเป็นตัวสุดท้ายของเราเลยที่เราน่าจะได้ครับก็คือออสนั่นเองสำหรับสัตว์เลี้ยงเบื้องต้นนะครับผมส่วนตัวอื่นก็ต้องเป็นการร่วมกิจกรรมครับแค่นี้แหละผมจะบอกแค่นี้ครับ ที่เหลือก็ต้องร่วมกิจกรรมครับเช่นมันจะมีพวกกิจกรรมที่ให้สุ่มเอาสัตว์เลี้ยงอะไรพวกนี้ครับดูผมจะลองเข้าดู นี่ไงเช่นตัวนี้นั่นเองนี่ก็คือสัตว์เลี้ยงรองตัวหนึ่ง ส่วนสัตว์เลี้ยงใหญ่ๆนี่เหรอ ก็มีแค่นี้นะ ผมใช้เอ้ยเข้าผิด ผมใช้เป็นฟูเลโก้ครับผมก็ได้มาจากกิจกรรมจริงๆตัวนี้กิจกรรมครับ ผมก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากนี้ ส่วนสัตว์พวกนี้ก็ ตอนแรกเทพคาชิจะเป็นเท่าไหร่วะเทพคาชิเป็น5ดาวใช่ไหมครับตอนแรก5ดาวเนาะ แล้วก็มาพัฒนาให้ถึงเวล25ครับ อัปเกรดตรงไหนวะแป๊บนึง พัฒนามันจะขึ้นให้พัฒนาอยู่อะ การพัฒนาหรืออะไรวะแป๊บนึงเฮ้ยตัวไหนวะ อ๋อตรงเวลาหลอดนี้เต็มครับมันจะขึ้นพัฒนาอยู่ ระดับพัฒนา25นี่นี่เขา25 25ก็จะเปลี่ยนดาวครับจาก4ดาวเป็น5ดาวจาก5ดาวเป็น6ดาวส่วนถ้าเกิดเป็น7ดาวอยู่แล้วก็จะไม่เปลี่ยนครับผมมันไม่ใช่อัญมณีมันจะมี8ดาวไม่ได้ แล้วมาถึงการรวมครับ ถ้าเกิดเป็นสัตว์ห่วยๆมารวมกันใช่ป่ะ4ดาว4ดาวมันก็จะได้4ดาวบ้าง4ดาวแหละมันต้องเอาเป็นสัตว์แบบเดียวกันมารวมกันครับสมมุติ ถ้าเกิดผมเอาส้มกับส้มรวมกันก็น่าจะได้ส้มเนี่ยผมเอาส้มกับม่วงรวมกันก็น่าจะได้เป็น สีม่วงลงมาเข้าใจปะล่ะถ้าเกิดอยากได้สีม่วงแบบ เหี้ยไม่เข้าใจว่ะ มันมีสิทธิ์ได้2อันเนี้ยเอ้ยมีสิทธิ์ได้อันนี้อันเดียวอ่ะถ้าเกิดเป็นอันนี้อันเดียว มันต้องมี2อันแล้วครับถึงจะได้สีนี้สีส้ม เข้าใจป่าวผมยังงงกับตัวเองเลยเนี่ย สมมุตินะครับถ้าเกิดเรามีฟูริโก้2ตัวเราก็จะได้สัตว์เลี้ยงสีส้ม7ดาว2ตัวก็เป็นสีส้มสมมุติ7ดาว1ตัวกับ6ดาวอีก1ตัวมันก็จะได้เป็น6ดาวเข้าใจใช่ป่ะครับ สมมุติถ้าเป็น5ดาว2ตัวก็เป็น5ดาว ถ้าเกิดเป็น5ดาวกับ4ดาวผมก็ออกมาเป็น4ดาวครับผมประมาณนี้ ผมก็เลยใช้เทพคาชิกับออสมินิเพื่อรวมกันได้ตั๊กแตนโยโย่ผูกบัวแว่นดอกจะปาทุย ก็ประมาณนี้ครับ สัตว์พวกนี้ก็ เขาก็น่าจะจากภารกิจแหละเฮ้ยไม่ใช่ หรือใช่ ภารกิจครับกิจกรรมไม่ใช่ภารกิจกิจกรรมครับ โอเคครับผมก็ขอจบไปสำหรับคลิปนี้ครับคลิปหน้าอยากได้อะไรก็เฮ้ยอย่าพึ่งครับมีคนขอผมว่าให้ผมรีวิวลูกเรืออาคาอินุใช่ป่ะ จัดไปดิ อันนี้ถ้าเกิดอันนี้คือจบคลิปแล้วครับไม่มีอะไรแล้วถ้าเกิด ใครไม่อยากดูก็กาเลย อาคาอินุแค่รีวิวอาคาอินุเฉย ก่อนอื่นครับการจะรีวิวอาคาอินุผมขอแค่ปืนเลยอันเดียว สวิว โอเค ว่าเอาเกาะมาให้ก็ดีนะ หยุดอีกนิดนึง ไปผมขอแค่ของสองอย่างนี้เท่านั้นแหละในการรีวิวอาคาอินุสครับผม นี่อนุสนะ จะไป dungeon ปัจจุบันไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะผมว่าไม่น่าไหวหรอกมั้ง ดูอ่ะ อาคาอินุส <laughs> ยังไม่จบไง อะไรอาคาอินุครับผม เลือดแสนกว่าเอง ชั่ว แรงก็แรงอยู่พอสมควรนะครับสำหรับการโจมตีของอาคาอินุนะครับผมมันจะเป็นแนวตรงแต่ว่าจะมีผลกระทบต่อแนวข้างด้วยแต่จะได้รับผลน้อยกว่าแนวตรงนั่นเองครับเช่นสมมุติถ้าเกิดเราไว้กลางมันก็จะตีทั่วแบบแต่ตัวโดนสองข้างเนี่ยมันจะโดนน้อยจะได้รับ damage น้อยครับ ประมาณนี้ ครับผมอย่าตายนะอาคาอินุ อย่าตาย แต่มีเคลเทอร์ไง อึดอึดอึดถึกบึน มันบางครับมันบางเวทเมื่อกี้ผมไม่ได้ใส่ของเวทมันใส่แต่ของอันนี้ใส่ชุดเกราะมันก็เลยอึดนิดนึง อึดแค่การโจมตีพีแอคแท็กเท่านั้นแหละถ้าการโจมตีเวทก็ตาย ผมว่าแพ้กูว่าอะไรอย่างนี้ เกือบหลุดคำหยาบออกไปแล้วเมื่อกี้ อุ้ยตอนนี้ได้ดิ โอเคครับสำหรับการรีวิวลูกเรืออาคาอินุก็เอาเป็นแค่นี้เนาะไม่ตายไม่ตายยังไม่เห็นใช่ปะ ว่าลำบากกว่าเงี้ย ไม่กูกดไปมั่วเลยแป๊บนึงครับครับผม ครับเมื่อกี้ก็ได้เห็นแค่การโจมตีธรรมดาไปใช่ป่ะอันนี้ก็ได้เห็นทางใบตายทางธรรมดาเลย คำดูการผมเอาตัวเพิ่มโทสะมารัวๆเลยมันจะได้ใช้ใบตายเร็วๆชิบ เอาละครับถ้าเกิดอาคาอินุใช้ไม้ตายเสร็จผมปิดคลิปเวลาพูดแล้วนะ อุ๊บเรียบร้อยเรียบร้อยดี เย้ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับไม้ตายอาคาอินุ ก็หายหมด สำหรับใครที่ชอบก็สามารถกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม ถ้าชอบมากๆก็ ไปเรียกเพื่อนมากด Subscribe ซะ
I feel it in my veins. It's not going away. Everything's about to change.